หนังสือเรียนสาระความรู้พื้นฐาน รายวิชา วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาของสาระความรู้พื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในเล่มได้ปรับเนื้อหาเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เซลล์ พันธุกรรมและความหลากหลายทางชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ธาตุ สมบัติของธาตุ และธาตุกัมมันตรังสี สมการเคมีและปฏิกิริยาเคมี โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ปิโตรเลียม และพอลิเมอร์ สารเคมีกับชีวิตและสิ่งแวดล้อม แรงและการเคลื่อนที่ เทคโนโลยีอวกาศ ความรู้เกี่ยวกับช่างไฟฟ้า การบริหารจัดการและการบริการ โครงงานวิทยาศาสตร์สู่อาชีพ และคำศัพท์ทางไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมี คิว อาร์ Code เป็นสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบประเมินความรู้ของตนเองทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อใช้พัฒนาการเรียนรู้ของตนเองต่อไป การสแกน คิว อาร์ Code ทำได้โดย หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้อง iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ